ครับสวัสดีครับเพื่อนชาวสวนคนปลูกทุเรียนมือใหม่คลิปนี้มาติดตามนะครับทุเรียนที่ปลูกในพื้นที่ที่ยากมากนะครับนะ ที่อำเภอเมืองคงจังหวัดนครราชสีมานะครับ อายุ แปด เดือนนะครับเพื่อนไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลยนะ ตรงนี้ให้ปุ๋ยขี้ไก่เม็ดคิงโชบุตั้งแต่ปลูกไปประมาณสักเดือนหนึ่งสองกำมือนะครับนะจากนั้นก็ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไรเลยเคมีอะไรยังไม่ได้ให้เลยนะครับเพื่อนๆยาอะไรต่างๆนานาไม่ได้ฉีดทั้งนั้นนะครับนะปลูกเอาไว้ดูว่าเขาจะรอดไหมนะเพื่อนๆนะก็แตกยอดได้ดีนะครับแตกยอดได้ค่อนข้างจะสวยงามอยู่นะเพื่อนๆนะและถ้าระบบยอดเดินดีอย่างนี้นะครับเพื่อนหมายความว่ารากเดินได้ดีมากเลยนะครับนะแปดเดือนเดินสามครั้ง ก็คือเข้าสีไปแล้วสองครั้งถึงใบจะเล็กนะครับนะถึงใบจะเล็ก จะเหลือง แต่ก็ระบบรากเดินได้ดี ถ้าระบบรากเดินได้ดีอย่างนี้เราก็ดูแลต่อได้ง่ายนะเพื่อนๆนะเพราะการปลูกกัน ทำตั้งแต่แรกทำโคกมาก็ค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับเพื่อนๆถึงการดูแลจะน้อย จะไม่ได้ให้ยาไม่ได้ให้อาหารทางใบหรืออาหารทางดินเนี่ยเขาก็เจริญเติบโตได้นะครับให้เขาแข็งแกร่งก่อนนะครับเพื่อนๆนะแล้วค่อยให้ ส่วนใหญ่ทุเรียนมือใหม่จะไม่มีโรคนะครับนะเพื่อนๆจะไม่มีโรคจาก สวนใหญ่มาติดเพราะว่าเราปลูกกัน ไม่มีสวนที่จะใกล้เคียงนั่นเองนะครับเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นการดูแลการเอาใจใส่จึงสำคัญกว่าการที่จะให้ในสิ่งต่างๆเผื่อให้ไปผิดแล้วก็ เราคาดว่าเป็นเพียนู้นเพียนี้ไปซื้อไปซื้อยานู้นยานี้มาฉีดไปกันใหญ่เลยนะครับเพื่อนๆนะบางทีก็ให้อาหารเยอะเกินไปให้อาหารทางใบเยอะเกินไปใบก็ไหม้ให้ยามากเกินไปใบก็ไหม้นะครับเพื่อนผมไปเห็นสวนที่ ผมไปดูให้แกของของคนที่ปลูกใหม่เหมือนกันนะครับเพื่อนนะ ปลูกทุเรียนสิบกว่าต้นยาเยอะยิ่งกว่าผมเกือบสองร้อยต้นอีกนะครับทั้งปุ๋ยทั้งใบทั้งปุ๋ย ทั้งยานะครับทั้งปุ๋ยทั้งดินเยอะยิ่งกว่าผมอีกนะครับเพื่อนบางทีเราก็อาจจะเข้าใจผิดได้และเพื่อนๆครับถ้าเราวิเคราะห์ผิดนะครับนะแทนที่แก้ไขแล้วทุเรียนจะกลับมาเจริญเติบโตได้กลับแย่ลงแย่ลงไปอีกนะครับเพราะว่า เราวิเคราะห์ผิดนะครับเพื่อนนะบางทีก็ ว่า บางทีก็บอกว่าเป็นที่ จักจั่นฝอย มาดูให้หน่อยจักจั่นฝอยแต่ไปดูแล้วมันไม่ใช่จักจั่นฝอยหรอกนะครับนะมันเป็นอย่างอื่นส่วนใหญ่มือใหม่ก็จะวิเคราะห์ผิดกันอย่างนี้นะเพื่อนนะวิเคราะห์ผิดแก้ไขผิด ก็จะเกิดความเสียหายไปยิ่งกว่าเดิมไปอีกสุดท้ายทุเรียนก็จะตายในที่สุดนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี้ไปเดี๋ยวผมจะเอา อ่าปุ๋ย สิบแปด แปด แปดมาใส่สักสองสามสักสองกำมือนะเพื่อนนะแล้วก็ปัญหาคือผมเองเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ไม่ได้อยู่ดูแลด้วยนะครับก็ปลูกไว้บ้านอ่าบ้านนายกนะครับก็จึงทำให้การดูแลนั้นไม่ถึงนะครับแต่ก็ เป็นอะไรที่เอาไว้ดูนะครับเพื่อนนะนี่คือการไม่ได้ดูแลอะไรจะได้รู้นะครับเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆทางภาคอีสานเนี่ยถามผมมาเนี่ยในพื้นที่ยากๆเนี่ยแต่ผมอยู่ปากช่องเนี่ยบางครั้งมันก็ไม่ค่อยรู้ปัญหานะครับก็จึงมาปลูกเอาไว้จะได้รู้ปัญหาว่า ปัญหาในพื้นที่ที่ยากๆเนี่ยปลูกทุเรียนเนี่ยจะทำยังไงให้รอดแล้วก็ต้นนี้จะรอดหรือไม่นะครับเพื่อนๆจริงๆการดูแลเอาใจใส่ทุเรียนนะครับในพื้นที่ที่ยากๆเนี่ยผมว่านะคือเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับเพื่อนนะปุ๋ยทางใบไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยทางใบหรือปุ๋ยพื้นเนี่ย จำเป็นน้อยมากเพราะว่าพื้นที่ที่ไม่ค่อยอาจะอุดมสมบูรณ์หรือพื้นที่ที่ไม่ค่อยอากาศไม่ค่อยดีอย่างนี้นะต้องให้เขาปรับตัวนะครับเพื่อนนะให้เขาปรับตัวนานๆเลยอย่างเนี้ยอาจจะอยู่ได้อาจจะรอดได้นะครับเนี่ยใบก็ไหม้นะเพื่อนนะมีใบใหม่ออกมาใบเก่าก็เริ่มหล่นใบไหม้นะครับปลายใบไหม้โดยที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเพื่อนไม่ได้ใส่ปุ๋ยแล้วก็ไม่ได้เป็นจาก เพี้ยเป็นอะไรนะครับนะเป็นจากอากาศที่ร้อนจัดแล้วก็ดินค่อนข้างจะเค็มบริเวณนี้ดินค่อนข้างจะเค็มช่วงแล้งนานๆก็จะร้อนมากๆครับทำให้เกิดทุเรียนเกิดใบไหม้จากสภาวะอากาศที่เขาไม่ชอบเลยนะครับเพื่อนแต่ว่าจะรอดหรือไม่เดี๋ยวก็ ผมจะมาอัปเดตให้เพื่อนได้ดูนะครับผมมาปลูกเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางการทำในทุเรียนในพื้นที่ยากๆเนี่ยจะทำอย่างไรให้รอดและต้นนี้แปดเดือนก็ยังรอดอยู่นะครับโดยที่ยังไม่ได้ให้ปุ๋ยเคมีเลยนะครับเพื่อนๆนะยาก็ไม่ได้ฉีดเลยตอนนี้ผมจะเริ่มให้ปุ๋ยเคมีประมาณสักหนึ่งถึงสองกำมือบริเวณโดยรอบนะเพื่อนๆเดี๋ยวอย่างไรผมมาได้มาเมืองคงมาดูข้าวมาตัดอ้อยก็จะได้อัปเดตกันอีกรอบหนึ่งนะครับว่าจะรอดไปถึงไหนนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูนะครับนะปลูกทุเรียนในพื้นที่ยาก ก็ยังพอไปได้นะครับแต่ยอดสวยอยู่นะเพื่อนนะแต่การการดูแลใช้ได้ถ้าการดูแลเป็นปกตินี่ก็น่าจะดีกว่านี้นะครับเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่รับชมและติดตามเป็นอย่างมากคลิปนี้ก็สวัสดีครับ